ไปเลย รถตีดิน โอ้ โห พี่เทส เกิดปั๊มสายครับ
ยอดฮิตติดตลาดนะครับ
เนี่ย มันจะเร่งต่างกันแต่ความมันเร็วนะ เพราะว่าปั๊มสายมัน
โหดกว่านี้เร่งโหดกว่านี้ นี่ คอนเทนต์มันต้องแบบนี้
ได้ใจครับได้ใจ
ต้องค้นหาแบบนี้
แบบนี้ได้ใจวัยรุ่น ถูกใจวัยรุ่นเลย
อันนี้เปิดฝาน้ำมันเครื่องโชว์เลยนะ
แบบนี้ถูกใจวัยรุ่นครับ ถูกใจวัยรุ่นแบบนี้
เดี๋ยวลองติดอีกทีที่มันติดได้ไหม
ถูกใจวัยรุ่น
ลองติดอีกที
ครับโอ้ อันนี้คือปั๊มสายนะครับที่11จะเป็นที่ปั๊มสาย
นี่น้ำมันขวดหนึ่ง power นี่กี่ทีมันจะหมดเนี่ย
โอ้หลายที่ครับ
หลายทีใช่ไหมแสดงว่ามันประหยัดนะเนี่ย
ตัวนั้นคือ P11 คอมมาเร็ว
เดี๋ยวอาจจะ เฮ้ยทำไมในอีกอันหนึ่งอ่ะเขาแบบสตาร์ทขึ้นปุ๊บสูบน้ำมัน หมดไปเลย
<laughs>
แสดงว่าเขาไม่ได้ต่อสายไหลกลับเข้ามาใช่ไหม
อาจจะใช่ครับ
ได้ครับ
เอาไหลกลับไปทิ้งอีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่งว่าฝั่งตรงไหน
นี่เดี๋ยวรอสังเกตนะว่าน้ำมันจากขวดเนี้ยเท่านี้ใช่ไหมเมื่อกี้เต็ม
ใช่ครับ
เราไปดู V8 เราได้ดู V8 V8 เนี่ยทำไมน้ำมันเป็นสีนั้นนะ V8 น้ำมันทำไมสายเหรอ
น่าจะเป็นที่สายครับ
สายมันจิ้มลงไปมันก็เลยดำเนาะ
ไป
ครับผม
สายมันเปื่อยไอเนี่ยสายพลาสติก
อันนี้ 320
ใช่ครับ
อ่ะ
นี่จะเป็น 6SD
ตัวนี้ 6SD ครับ
ครับ
บด
เป็น FC Isuzu ก็ต้องดูครับตัวนี้เป็นราชาบ่อดินนะครับผม
ต้องกินใส่ต้องใส่ปะ ต้องใส่ ต้องใส่
270 ก็เกือบจะเป็นตำนานแล้วแหละตอนนี้ก็ถือว่าเกือบแล้วแหละใกล้จะเป็นคุณปู่แล้ว
มันอยู่กับเดก้าไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ามันมาจนนิวจีก้า
อยู่กับเด็กก้าครับ
อยู่กับเดก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่กับเดก้า
เป็นรุ่นเป็นเขาเรียกว่าหัวงอกถ้าเป็นคนก็หัวงอกแล้วตอนเนี้ย
ใช่คุณถูก ราชาเคลองติดเลยครับ
เอาเลย โอ้โห
ยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค โอ้ทำได้ขนาดนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วเครื่องอ่ะ โอเคครับ เอาจิ้มอีกสักรอบ
จิ้มอีกรอบพี่
ถ้าปั๊มสายมันจิ้มได้บ่อยๆนะเพราะว่า เราอยากจะดูว่ามันติดง่ายหรือเปล่า
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ถ้าแบบเนี้ยยังไงก็โอเคยังไงก็ชัวร์ถ้าแบบนี้
แน่นอน
โอเคครับ
สวยครับเครื่องนี้สวย มีให้เลือกเยอะมีให้เลือกเยอะ
27 มันหายากแล้วมันเริ่มหายากแล้ว
32มาแม่นตินี่ มานี่โคตรเครื่อง
มา เรามาเล่นของใหญ่
นี่มาดูโคตรเครื่อง มาดูโคตรเครื่อง
Signature ของวันนี้
มาดูโคตรเครื่อง
ทีเด็ดของวันนี้ครับ V8 V8 เขาเรียกว่ารหัสอะไรนะ
F20 F20 ครับ
F20C
ใช่ครับ นี่หัวลั่นเลย
A2 F2 F2 ครับมันอยู่ในหัวโปรเฟียเนาะ
ใช่ ใช่ครับโปรเปีย
นี่
วันนี้เราก็จะได้มายนโฉมแล้วก็ฟังเสียงกันแบบสะใจ
พวก รถตีดินนะครับชอบได้เอาไปเลย รถตีดิน โอ้ โห โอ้ นี่ test ก่อน test ก่อน
โอ้เหมือนฮาร์เลย์เลยไหมเสียงมันมอไซค์ฮาร์เลย์เลย
โอ้ ว่ามันท่าเลย
ดูเดินหอบดูเดินหอบ
โอ้ โอ้
อันนี้เสียงไม้นะครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวมันจะล้มก่อน ให้เสียงไม้
ลั่นหูก็เลย
โอเค
นี่ครับรถตีดิน
ไม้แทบจะหลุดออกจากกันน่ะเสียงไม้นะครับ
แทบจะพลิกไม้ไปเลย
โอ้โห
จักสูบกว่านี่8สูบ
V8 อ๋อเสียงมันเหมือนฮา
V8
จักสูบนี่
ร์เลย์เลยอ่ะ
8สูบวะ
นี่
ถ้าฟังไกลๆ
คล้ายๆเสียงของพวกรถอเมริกาครับพวก V8 อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยถ้าเกิดเราไปใส่ไอเนี่ยจะเท่หรือเปล่าไอพวก อะไรรถตีดินแล้วแบบให้มันเป็นเสียงงี้เลย
ครับ
คนขับหูหนวกเลยผมว่าลงจากรถนี่คนเรียกข้างหลังนี่ไม่ได้ยินเลยนะ
อันนี้ยังนี่
นี่เราเป็น
ไอ้นี้
6M60
เป็น
6M60 ครับ
6M60 240ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
240ของมันเร็วนะครับอยู่ในเจนตัวนี้
สีเขียว
สำหรับ
ตัวไหน
เป็นหัวฟูโซ่629 หรือหัวสมประดุก
นี่
น้องปลาดุกนะครับ
โอ้โหนี่สวย
ถ้าเกิดใครจะหาไปใส่10 ล้อนะ
สักครู่นะพี่ มันต้องใช้แปะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมมติว่าคุณจะเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเครื่องก็จะเป็นตัวนี้มีเยอะนะครับ ไอ V8 อ่ะมีกี่ตัว
โอ้โหมีประมาณ 4-5 ตัวได้ครับ
โอ้โหมีให้เลือกเยอะนะเนี่ย V8
4-5 ตัว ครับมีให้เลือกเยอะ
สภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
สภาพมันเข้ามาเรื่อยๆครับตัวนี้
ผมบอกให้เลยนะอะไรไม่แพงนะเนี่ย V8
ใช่
เพราะอะไรเยอะ
อะไรเยอะมาก
โอ้รถเกี่ยวดังๆเขาไปทำรถตีดินนี่
อะไรเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซ่อมอ่ะผมแนะนำว่าซื้อใหม่เอาตัวเก่ามา
เครื่องพวกนี้นี่
turn ได้นะ
ได้ครับ
เอามา turn ได้
ทางร้านเรามีฝ่ายตีราคาให้อยู่
turn ได้ turn ได้ทุกตัวเลยเอาเครื่องเก่าขึ้นหลังรถมา
ได้
turn ได้
ได้ครับ ได้
มาฟังเสียงกันอันนี้จะเป็นสายไฟจิ้มนะเขาไม่เร็ว
ใช่ครับความเร็ว
กล้องก็ต้องมีไฟสิ
อันนี้เขาเรียกว่าสายดับสตาร์ท
กล้องก็ต้องมีไฟ
ใช่ครับ
มี
อ่ะ
คันเร่งก็จะเป็นคันเร่งอยู่นี่
ได้ครับเป็นคันเร่งไฟ
โอ้เสียงดีนะเนี่ย จำได้ไหมรถพี่พุทธอ่ะสมัยนั้นอ่ะรถดินด่วนอ่ะ
โอ้
โอ้นี่หอนเองเลยเว้ย
โอ้อันนี้หอนดีหอนดี
ไม่ต้องตีกลวยเลยหอนเองเลย
ใช่ วัยรุ่นชอบอะไรแบบนี้
โอ้ฮะสมมติว่า รุ่นเนี้ยเอาไปใส่ปั๊มสายได้ไหม
ใส่ได้ครับทางร้านผมก็มีปั๊มสายถ้าเป็น
ได้
6M นะฮะจะเป็นตัวโบบนตรงรุ่นบ้านเรา
อ๋อแปลงปั๊มสายใส่ก็ได้
มีบริการ ใช่ครับใส่ได้
โอ
ทางร้านก็มี
้
ให้เลือก
ลองแกะดูไหมว่าข้างในมันเป็นลูกเหล็กหรือเปล่า
ผมยังไม่ได้ลองเลยตัวนี้ น่าจะเป็นลูกเหล็ก
เสียงนิ่มจัดเลยตัวนี้
เดี๋ยวแถมให้อีกรอบหนึ่ง
จัดมา
จับเลยทีเดียว
ตามเลยทีเดียว
ขออนุญาตดับนะครับ
นี่วิธีดับ
ดับเลย น่า โอ้
แต่ผมชอบนี่คือผมชอบที่สุดในวันนี้ ชอบมากเลย
สถานแล้ว
signature ของทางร้าน
ถ้าเราตัดเสียงไม้ที่มันถูกันออกนะ มีเสน่ห์มากเดินหอบอ่ะ ผมว่าหัวแทบหลุดอ่ะ
โอ้โห
ถ้ามีอยู่ในหัวรถนี่แทบหลุดออกเลย
ต้องช่วยกันประคอง จะเอาเลทพลิกให้ได้เลยฮะ
ทำไมมันเกิดมามันเอาไปใส่รถบัสได้หรือเปล่า
เดินเบานี่ก็ วัด
ไอ้
มันห้องโดยห้องไม่ได้
ว่ามันน่าจะติดเรื่องพื้นที่นิดหน่อยแต่ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าจะแปลงก็ไม่มีปัญหา เราต้องย้ายพวกท่ออย่างเงี้ยอาจจะต้องย้ายใหม่ อยู่ที่การวาง
ทำไมเขาไม่นิยมเอาไปใส่เครื่องปั่นไฟนะ
ว่า
ปั่นไฟก็ไม่ได้เร่งอะไรมากเนาะ
ก็มีบ้างครับ แต่ตัวเนี้ยที่เขาไม่ค่อยนิยมและส่วนมากมันจะเป็นหัวฉีดใน
มันหนัก อ๋อ
ส่วนมากถ้าเป็นปั่นไฟก็จะเล่นเป็นหัวฉีดนอก
ไปเกิดมันรั่วมันอะไร
แค่นั้นเอง
ใช่แก้ไขง่าย
ใช่ครับ แต่มันก็แปลงได้ทำได้มีร้านทำ
ข้อเสียของหัวฉีดในก็คือเวลาหัวฉีดแตกหรือมันรั่วข้างในอ่ะน้ำมันเครื่องคุณล้นเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
ผมเคยแล้วไอ้ก้านกล้วยน้ำมันเครื่องไหลออกฟุลเลอร์เลย มันคือมันไหลเข้าไปในเครื่องอ่ะไปผสมกับน้ำมันเครื่องอ่ะน้ำมันโซล่านะ
ครับ ครับ
แต่เปลี่ยนออกมาในเครื่องใสกิ๊กเลยนะ
<laughs> ล้าง
ล้างเลยตัว
ล้างเลยในตัว
ล้างไปในตัว
โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เต็มอิ่ม
ครับ
ครับผม
กับเชียงกงสระบุรีคลิปหน้าเราจะไปดูอะไรกันต่อนั้นคอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณ เสียโบ๊ทมากครับผมช่างเสียช่างโบ๊ทขอบคุณครับผม
ครับ